นะครับ ก็ต้องมี มา ก็แบบว่า ก็มีคนบอกว่า พี่ครับ สอน พี่คะ ใส่ปกคลิปยังไงล่ะคะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนใส่ปกคลิปนะ ก็ต้องขออภัยเสียงฟ้าเสียงฝนเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาว่างแล้วนะ แต่อาจจะมีเสียงฟ้าเสียงฝนเข้ามาก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ขั้นแรกนะผมเราต้องทำปกคลิปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นคลิปใหม่ที่ผมกำลังทำนะ สมมติว่าผมอยากเอาตรงไหนเป็นปกดี เอาตรงนี้เป็นปกนะ นี่นะครับผมนะ แล้วก็แคปมาเลย อาจจะประดึบดึบดา แต่คราวนี้แล้วก็เลือกนะครับผมนะ เป็นคลิปนะ <coughs> นี่นะครับผมนะ เราได้ปกคลิปแล้วใช่ไหม เราได้ปกคลิปแล้ว แล้วก็ใส่พวกอะไรวะ เอาเป็น อย่างนี้นะครับผมนะ หลังจากที่เราได้ปกคลิปแล้วเนี่ย แล้วก็กดจับภาพนะครับผมปุ๊บนะ พอเราได้ภาพแล้วใช่ไหม แล้วก็ออกมาแล้วก็ผมนะ แล้วก็ไปที่ เฮ้ย Google Chrome นะครับผมนะ ถ้าเจออะไรไม่ดีก็อย่าคิดมากนะครับผมนะ แล้วผมนะปุ๊บ เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวผมกดออกมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมสร้างแท็บใหม่เลยนะครับผมนะ แล้วกดมาที่ YouTube นะครับผมนะ บะดือฮืบนะ แล้วคราวนี้เราก็เลื่อนมาที่ 3 จุดนะครับผมนะ กดไปที่เว็บเวอร์ชัน เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับผมนะ <coughs> และหลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับผมนะ นี่เลย ไปที่รูปบวกไปเลย กดอัปโหลดวิดีโอนะครับผม โอ้ และหลังจากนั้นเราก็กดที่เลือกไฟล์นะครับผมนะ แล้วก็กดที่ไฟล์นะครับผมนะ สมมุติว่าผมจะลงคลิป <coughs> เลือกไฟล์นะผม วิดีโอนะ ผมสมมุติว่าผมจะลงคลิปนี้ละกันนะครับผมนะ แล้วก็รอมันโหลดไป ดึบ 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 จุ๊บจ้า จุ๊บ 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 หลังจากนั้นนะครับผมนะ แล้วก็มากดที่อัปโหลดภาพขนาดย่อนะผมนะ ปึ๊บ แล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผมนะ เอาทำยังไงล่ะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดดับหน้าจอแล้วก็ปลดล็อกหน้าจอใหม่นะครับผมนะ แล้วก็รีบกดมาใหม่นะ ของผมเข้าได้เลยนะ ก็แล้วแต่อารมณ์ Google ละมั้งครับ ไอ้ภาพข้างหน้านี่ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ แล้วก็กดอันนี้นะปึ๊บ แล้วก็นี่เลือกอันนี้ที่เรา อันนี้ไว้ปุ๊บ นี่นะครับผมนะ ก็จะเป็นปกคลิปนะ แล้วคราวนี้เราก็ใส่ชื่อคลิป ใส่คำอธิบายอะไรไปนะครับผมนะ ทุกคนก็จะลงคลิปเป็นกันอยู่แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นการใส่ปกคลิปนะครับผมนะ ก็มีแค่นี้นะ ก็ง่ายๆนะครับทุกคนนะ ก็ โอ้ โอ้ โอ้